สวัสดีค่ะ ป๋อมแป๋มออกเดินเที่ยวเล่นอีกแล้วค่ะวันนี้ โอ้ หาเลาะบ้านอีกแล้วค่ะลูกสาว พุ่นพุ่นไปละค่ะ ไปอาดลาดแล้ว ไปอีกแล้ว บ้านไหนมีกล้วย ป๋อมแป๋มเดินไปหมดค่ะ ไปแล้ว ไปแล้ว ไปปล้นบ้านเขาอีกแล้ว ป๋อมแป๋ม ไปแล้ว ไปแล้วพุ่น
โอ้ย นั่นโต มา มา มาเล่นกับน้องมิ่งเร็ว หาแต่ของกินเร็วอะ
ป๋อมแป๋ม ป๋อมแป๋มนี่หาแต่แนวกิน เคยได้กิน อู้ อู้ มาแล้ว มาแล้ว สิปล้นเสี่ยมิ่งอย่างเดียวเลย ป๋อมแป๋มนี่ ปล่อยให้เล่นทรายนำ สิเล่นบ่นี่ อ้าว เล่นทรายนำมิ่ง พี่แปม เล่นทรายนำมิ่ง พี่แปม เสี่ยมิ่งบอกให้เล่นดินด้วยนะคะ นี่ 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 ทราย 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 เล่นจังซี่พี่ ทรายเล่นจังซี่ โอ้ย ป๋อมแปมแหม ป๋อมแปมหาแต่ของกินค่ะ ทุกคนค่ะ เอาเป็นลายนี่เนาะวันนี้ น้องแล่นนำก้นแล้ววันนี้ ไปละ ถอย ถอย แปม ถอย เสี่ยมิ่ง เสี่ยมิ่งรัดไว้เลยค่ะ ไปไส ไปไสพี่แปม เอา ป๋อมแปมคือบ่มาเล่นกับน้องละลูกมื้อนี้
มา มา ดาว มา ดาว
ดาวจะมา ดาวจะมา นู่นนู่นค่ะทุกคนค่ะ ดาวเห็นเพื่อนเยอะจะมาแล้วค่ะ จะมาแล้วค่ะ สิเล่นทรายวะเนาะ บ่เล่นดอก
บ่ ของกิน หาของกิน
เคยปล้นกล้วยบ้านน้องมิ่งได้ มาเที่ยวนี้งงๆ ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ เข้าป่าเข้าดงแล้วทุกคนค่ะ
มานี่เด้อลูกสาวเด้อ
ไปแล้ว ไปแล้ว อะไรแล้ว
มานี่เร็ว
โอ้ นี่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 
มาเล่นกับมิ่งดีกว่า มาเล่นกับมิ่งดีกว่า
มีหอดกะโลง โอ้ เสียงกะโลงคือม่วนอะ
มาเล่นกับมิ่งดีกว่า
เสียงฮ้องใส่กันแล้ว นี่นี่นี่เฮ็ดจั่งซี้พี่แปม เดี๋ยวมิ่งสิพาเล่น
นี่คือน้องมิ่งเลยบ่นี่คุณน้องมิ่ง ขาด้วย
โอ้ ปล่อยให้เล่นทรายกับน้องนะคะ
มิ่งเป็นบ่าวแล้วมิ่ง
แต่ไม่รู้ว่าวันนี้สิออกทรงใด สิออกลายใดอีกผู้สาว ว้าน โอ้ เห็นของกินแล่นใส่อาดลาดบัดนี้ โอ้ย เป็นแนวนี้ลูกสาว เคยป่นกล้วยบ้านน้องมิ่งได้ค่ะ
บัวครับ ของกินเราหมดคือหมด ถอย ถอยละแป๊บ ถอยละ บัวครับ หาของกินเห็ด สังเกตได้
ของกินเป็นเหตุสังเกตได้
พูดไปเลยครับมิ่งไหม ไป นอนเล่นเร็ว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  ให้มิ่งขี่ให้เร็ว
นอนลงไปให้มิ่งโค้งเล่นเลยก็เนาะ
มาได้สิเป็นทหาร
น้องก็ฮ้นอยากเล่นนำอยู่เด้ หากพี่หาแต่ของกิน มิ่งโคมเลยมิ่ง มิ่งขึ้นโคมพี่แปมเลย ขึ้นโคมเลย เอาแล้ว เอาแล้ว พี่แปมนอนลงให้โคมแล้ว เอาละ เออ เอาแล้ว เอาแล้ว ไม่นะคะ เดินหาอีกแล้ว บ่ยอมค่ะ บ่ยอม
ไปทางไหนอีก มาเด้อ มาเด้อ ดาว
สิพาน้องไปไสแปม
ไปไส มาเด้อ
มา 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 มาพี้ มาพี้
มาเด้อ
คุณตาพี่ก็เอาให้นะ เป็นย่างสิย่างออกมาซะแล้ว
เปิดเอาโลดแม่สิ
เอาแล้ว เอาแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ เป็นยัง จับเป็นยัง ไหนจับ
ปอมแปมกินลูกเดียว แปมพอแล้วลูก อีหลากินหลายแล้วมื้อนี้
เดี๋ยวก็หายมันด้วยไง
ทำแล้วเนาะโอ้ย
ค่ำแล้วค่ำแล้วอู้กอดข้อตีเขา
พูดกอดข้อซื้อเขา เดี๋ยวคนกันเด้อ ได้ยินบ่
หมดแล้ว
แปม ป๋อมแปมออกมาลูก
บ่เป่าตีเอาเด้อ
หนูกินหลายแล้วลูกมื้อนี้พอแล้ว
มา แปม ตีตี ตีเด้อ
เธอไปเอาลูกออกมา
มาลูก
หมดแล้วหมดแล้ว
บริเวณแบบนี้จะกล้าไกล
มารอ
นี่รอน้องมิ่งกลับบ้านแล้ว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  นี่เอาน้องมิ่งกลับไปอยู่บ้านน้ำแล้ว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  นี่นี่เออเออเออรอน้องไปอยู่บ้านน้ำแล้วแล้วแล้ว
บ่ได้ยานบ่ได้กลัวเขา
มาเด้อ
เออเออนี่แหละ
เบากับใหญ่ สาวรุ่นใดก็บ่เกี่ยง โอ้โหย่างเคียงเข้าไปเลย
ย่างตอนเลยค่ะ มิ่งตอนพี่ได้ค่ะบ่แม่นพี่ตอนน้อง
เดี๋ยวเราจะหลอกล่อมิ่งนะครับว่ามิ่งจะ ไปกับเราไหม
ไม่กลัวไม่กลัว
พุ่นน่ะควันจอยสิลักลูกเขาไปอยู่เรือนนำแล้วบัดนี้ อันลูกสาวก็ย่างเข้าแต่พุ่มไม้
สวัสดีค่ะก่อนเร็วลูกสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะใคร FC มิ่งหน่อยลูกสวัสดีค่ะแล้วเสียง ครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะ ล่อลูก ไป ลูกแม่หางดีไปเลี้ยงก่อนสักวันมาเนี่ย
หล่อผู้บ่าวฟันน้ำนม โอ้ย่างน้
โอ้ยบ่ได้ย่านเลยไปนำเขาเลย
ำเขาไปต่อยๆเลยล่ะ
ขาเลาะ เพิ่นนำมาเด้อลูกชายเจ้าพุ่นไปนำเขาอาดลาดละพุ่น
โอ
เอ้ย้ คือใจง่ายแท้
<laughs>
รถเข็น
เธอระวัง
คือใจง่ายแท
เธอระวังไอ้นั่นแน่เด้อออกไปหู้นั่น
ไปแล้ว
อุ๊ย โอ้ มักพี่แปมเติบเด้อนี่ สงสัยมิ่งจะชอบป๋อมแป๋มมากเลยนะคะทุกคนค่ะอุ้ยเบิงเบิงย่างนำเขาต่อยต่อยต่อยเลยค่ะ
ถึงเรื่องหางดีอีกแล้วเสีย โอ้ยแม่ที่แล้วเห็นพอคำเลย มาเด้อลูกมาเด้อ
ส่งผู้บ่าวเขานอนลูก แปมแปมส่งผู้บ่าวเข้านอน ส่งวัยรุ่นฟันน้ำนมเข้านอนก่อน อาจจะมืดหน่อยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้พระอาทิตย์ตกดินแล้วนะคะ ดูนะคะ ดูนะคะ เฮ้ย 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 ไปแล้ว ไปแล้ว เออ อันบ่แม่นป๋อมแป๋มสิต้อนลูกเขาไปบ้านเด้ ลูกเขาได้ต้อนลูกสาวเจ้าของอยู่เฮือน พ่นน่ะ โอ้ เสี่ยมิ่งแหม เสี่ยมิ่งจั่งได้ฮู้แต่ต้อนผู้สาวเข้าเฮือนแท้
ต้องไปรอให้แม่เขาคำรามใส่ รับรองวิ่งหางชี้เลย
ไปแล้ว ไปแล้ว พาย่างเลาะสำรวจเฮือน
ใช่เขาแล้ว เรากลับบ้านแล้ว
ไปละ ส่งน้องเข้านอนนะคะ แล้วก็จะกลับบ้าน สิเข้าคอกให้บ่นี่ เอาเสี่ยมิ่งเข้าบ้าน เสี่ยมิ่งไม่ยอมเข้าบ้านนะคะทุกคนคะ โอ้ หลงรักพี่ป๋อมแป๋มเข้าให้ซะแล้ว
เดี๋ยวเราส่งมิ่งมาแล้ว ส่งมิ่งมาแล้ว
อุ้ย ลูกชายเขาบ่ยอมเข้าบ้าน อุ้ย ลูกชายเขาบ่ยอมเข้าบ้าน ส่งวัยรุ่นฟันน้ำนมเข้าบ้านเสร็จแล้วก็จะกลับบ้านนะคะ เข้าบ้านตัวเองนอนนะคะ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆ ไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ ฝันดีค่ะ แม่ๆ FC ค่ะ